โอเค สวัสดีวันอาทิตย์ครับ เอ่อ ลูกค้าโทรมาเย็นไปนิดหนึ่งเมื่อวาน ห้าโมงกว่า ช่างก็เลยไม่ได้ออกมาให้นะครับ ครับ มีรอยร้าวค่อนข้างเยอะนะครับ ซ้ายขวา เมื่อวานน่าไม่ทัน เพราะว่าเย็นวันเสาร์แล้วช่างกลับบ้านไปแล้วครับ ห้าโมงครึ่งแล้ว และอีกอย่างหนึ่งติดเคอร์ฟิวครับ ถ้าทำไม่เสร็จ เสร็จไม่ทันนะครับ กลับบ้านไม่ได้ ก็เลยมาต่อกันวันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์นี้ เอ่อ โควิดก็ยังอยู่ครับ โอ้โห ต้องระมัดระวังตัวครับ ใกล้ตัวขึ้นมาทุกที ของช่างก็ล้อม จะล้อมบ้านอยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่เชิงล้อมบ้านเนาะ ก็คือมีทั้งภายในซอยแล้วก็หน้าถนนใกล้ๆกันครับ ก็ติดโควิดกันเสียชีวิตไปก็หลายหลายคนแล้วนะครับ แสดงความเสียใจจริงๆ ก็ใกล้เข้ามาทุกที ช่างก็ถือว่า ถือว่าอยู่ใน อ่า เขตสีแดงเข้มนะครับ สมุทรปราการ สมุทรปราการนะครับ แดงเข้มเลย ตอนนี้ยิงข้างในนะครับ ยิงน็อตตูด เป็น เขาเรียกเป็นน็อตตูดเพลานะครับ ตอนนี้ก็ถอด ยิงเพลาออกแล้วก็ใส่เข้าเรียบร้อย ตอนนี้กำลังจะรื้ออุปกรณ์ภายในนะครับ ออกเพื่อจะมาประกอบใส่นะครับ อันนี้ประกอบสกรีนครับ กลับเข้าไปหนึ่งตัวครับ อันนี้ไม่ ไม่ใช่ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เป็นตอนเช้าครับ ช่วงเช้าครับ สิบโมงแล้ว มาถึงประมาณเก้าโมง ก่อนเก้าโมงครับ อยู่โกโกดังแหลมทองนะครับผม นี้เปลี่ยนบูทไปด้วยนะครับผมเพราะบูทก็มีรอยสึกเยอะพอสมควรจนกินเป็นขอบบ่าตรงปากนิดหน่อยนะครับ อย่างอื่นก็ เสร็จก็ยกยกประกอบนะครับผม บูทนี่แหละ โอ้ท่าคลาสสิกมาก เพื่อนๆยกระวังหลังนะครับ หลังเดาะ
ไปไปเดี๋ยวมันเนี่ยดาวใช่ไหม ไปไปมันก็จะลาว
อันนี้ครับแล้วก็เอาบูทใส่ครับประกบหน้าหลังนะครับ บูทนี่ข้างหนึ่งคือหนึ่งคู่นะครับผม บางคนคิดว่า ข้างละตัวไม่ใช่นะครับข้างละหนึ่งคู่ก็คือมีใส่บนท่อนหนึ่งใส่ล่างท่อนหนึ่งนะครับเอา หลวมเลย
แล้ว เรื่องว่าถ้าผมเองว่าเนี่ยเนี่ยว่าลงวิดีโอไม่ได้ที่เราถึงลงไงเลยว่านั้นไอ้พูดไอ้ตัวตัวพูดมันนั้นได้หรอไปแล้ว เออพูดตัวน้อยแต่ว่าได้เกตมันเล่า
หลวมเยอะเลยนะครับ
ทึกมา
เอ่อตอนนี้กำลัง
ที่เราว่าไม่เป็นก็ไม่รู้ใจได้แบบตาโขน
คุยกับ
ตาโขน ฮะ
ทางเจ้าของนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ
เออ
ถ้าไม่เปลี่ยนก็ถูๆไถๆ
ไอ้หยดพุทธมันประมาณหมื่นโล
พอได้ครับแต่ว่าไม่ดี
ปันปี
ไม่ดีเลย แต่ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับดีกว่าบูทสึกทีแรก ทีแรกก็คือบูทสึกนั่นแหละ
แต่ว่าไม่ใช่ว่ายากไม่เรียนเลยมัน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 
สะดือขาดเลยนะ สะดือขาดนะครับผม ถอดมาเปลี่ยนสรุปเปลี่ยนตุ๊กตานะครับแต่ว่าสะดือ ขาดจมหัว โชคดีที่ถอดนะครับได้ไม่เลื่อน ไม่งั้นรอ รอแหนบเลื่อนอย่างเดียวครับ โอ้ ไปสตาร์ทเครื่อง เอ่อ ขันไปได้เกือบสามเกลียวเลยครับว่าทีแรกก็ขันแน่นแล้วนะ แน่นพอสมควรนะครับกะว่าจะอัดอีกหน่อยก็ ขันสแลกอัดไปเลยดีกว่าจะได้แน่นขึ้นนะครับผม ช่วยกันได้ช่วยกันเลยครับให้มันแน่นที่สุด พอยิงสะดือเสร็จ ยิงสะดือเสร็จแล้วก็ตีหัวให้มันบานออกนะครับสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่สแลกกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับเข้าที่ โอเคครับ นี่ก็เตรียมยกขึ้นแล้วนะครับผม ก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับวันอาทิตย์เดี๋ยวเร่งๆนิดนึงครับสิบเอ็ดโมงแล้ว มา เสียเวลากับเปลี่ยนสะดือด้วยนะครับผมรถหนัก พอสมควรนะครับก็คือแม่แรงเหมือนเดิมครับหกตัว เซฟเอาไว้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้มาอยู่อะไรนะโกดังแหลมทองครับซอย ซอยวัดแคครับ ป้อมพระจุลนะครับผมสวัสดีครับ